สวัสดีตอนเย็น สวัสดีแฟนคลับ ใครไม่เคยเห็นช้าง ห้าขา <laughs> ช้างห้าขาได้ออกเดิน ช่วงเย็นๆ อันนี้เพราะว่าอาการเขาดีขึ้นแล้วเราต้องถ่าย อยู่ไกลๆ เราต้องหาที่หลบไว้ เราต้องอยู่ไกลเพราะว่าอาการเขาดีขึ้น หมดแล้ว ขาที่เจ็บก็หายแล้ว อันนี้ก็จะงดอาหาร หลวงพี่บอกว่า จะงด เพราะว่าอ้วนมากแล้ว แล้วก็อาการก็เริ่มดีขึ้นเราต้องงด กลัวตกมัน เดี๋ยวจะแห่งานไม่ได้ เพราะว่าเขาอ้วน สมบูรณ์ ขาก็หายเจ็บแล้ว ต้องงด งดอ้อย อุดมสมบูรณ์มาก เราต้องอยู่ข้างหลังเขา ก็อยู่หน้าไม่ได้ อันตราย เราก็บังต้นไม้เหมือนกัน บังต้นไม้ถ่าย เพราะว่าร่างกาย ของเขาสมบูรณ์หมด นี่ช้าง ช้างห้าขา ถูแล้ว เดินไปแล้ว นี่ก็จะเข้าลัก เข้าที่หลับที่นอน ของเขา ยอดรักก็จะเข้าที่หลับที่นอนเข้าหลักของเขา ต้องเข้าเวลานี้แต่ถ้าผิดเวลานี้ อาการหงุดหงิดของเขาจะมาเลย นี่วันนั้นก็ เพราะว่าอาการเขาดีขึ้นแล้วเขา เราต้องงด อ้อยนี่ก็เอาหญ้าให้ รถใสนี้เอารถใสออกไม่เอาไม่เอาออกนี่เละหมดนั่นนี่ <laughs> เราต้องเอารถใสออกด้วยนะถ้าไม่เอาออกนี่ ได้คันใหม่ ช้างห้าขานี่นะ กินอ้อยเยอะแล้วก็ ความ แข็งแรงเขา เป็นอันดับหนึ่งแล้ว ใครไม่เคยเห็นช้างห้าขาครับ จ้าจ้า อาการเขาแบบอ้วนสมบูรณ์แล้วต้องงดอ้อย ก็อาหารก็ไม่ให้กินเยอะ พออ้วน ออกมากแล้วก็อาการก็ดีขึ้น ขาก็หายแล้วเริ่มซ่า เห็นหลวงพี่เหมาบอกว่าเริ่มซ่าแล้ว อ้วนมากแล้วก็เริ่มซ่า เราต้องงดอ้อย พอเราอยู่ข้างหน้าไม่ได้นะอันตราย ช่วงเขาเก็บนั้น จับได้ ร้องนี่ ยังมี เขาจะอ้อนช่วงนั้น ช่วงที่เขาเก็บเขาเป็นช้างขี้อ้อนช่วงเก็บ แต่ตอนนี้อาการเขาสมบูรณ์ ต้องงด ก็เสร็จภารกิจของ หลวงพี่เหมาแล้วครับ
อมิตพุทธ
อ่าอมิตรพุทธบอก คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดติดตามให้กับช่องยอดรักด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า ร่ำรวยทุกๆคน สาธุ